สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ในเกม My Toilet เย้ เนี่ยคันนี้เธอไปถึงไหนแล้ววะขอดูที่เธอหน่อย โอ้โห
ฉันยังไม่ไปถึงไหนเลย
ดูที่คันนี้ดิ มีลูกกดขนมด้วยโอ้โห สวยมากเลยอ่ะ
เธอถึงไหนแล้วฉันจะไปดูนะ
คันนี้ได้พัฒนามากเลยเนี่ย
เธอถึงไหนแล้วฉันจะไปดูใช่ไหม ฉันจะไปดูว่าเธอถึงไหน
เราไม่ได้เล่นนานเลย
โอ้โห ยังเป็นแบบนี้อยู่อีกเหรอแมนดี้ ฉันไปก่อนนะเดี๋ยวบ่อยฉันหลับ ฉันกลัวบ่อยหลับน่ะฉันต้องไปดูแลไอ้บ่อย
ยังจำได้ถึงไอ้บอยอีกเหรอ
พิมมาสุอยู่ไหนอ่ะ
ยังจำได้ถึงไอ้บอยอีกเหรอ
ฉันกำลังจะ เออใช่อ๋อนั่นไงพิมมาสุสวัสดีพิมมาสุ บอยบอย บอยเก็บขยะดิ
ใครมา
โอ้ บอยเช็ดให้หน่อย ฉันจะไปดูที่อื่นนะแมนดี้ลองสลับกันดูเอาไหมถ้าใครหลับเดี๋ยวฉันดูให้เอาไหม
ได้
เดี๋ยวเธอมาดูที่ฉันโอเคไหมแมนดี้
ได้
มาเดี๋ยวฉันดูที่เธอเองใครหลับ ไปเธอไปดูถ้าใครหลับบอกด้วยนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวฉันบอกว่าใครอุ้มมา ไปได้เลยแมนดี้ชิวๆ
โอเค มา ฉันมาละ ฉันจะไปดูแลอีบอย
ฉันจะมาดูแล อีจอมพัดของเธอเนี่ยแหละ
ใช่ดอมฮัทของฉันไม่หลับเลย จะบอกให้
เฮ้ยแมนดี้มันมีคนขำในห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ย
แมนดี้มีคนหลับมีคนหลับ
โอ้โห อีบอยไม่ได้ล้างชักโครกของเธออ่ะอิว อีบอยไม่ได้ล้างชักโครกของเธออ่ะ
นี่เธอมีคนหลับมีคนหลับมีคนหลับ เธอมีคนหลับใหญ่เลย
ฮะ จัดการ มันเดี๋ยวนี้โอ้ยอีบอยหลับอีกแล้วอ่ะ
จัดไม่ได้ มันหลับ
จะช่วย
มีสองคนเลยหลับสองคน
มา
ฉันทำไม่ได้ฉันต้องมาทำเองมีคนอุ้มมาเพื่อนเขาไม่เช็ค
ฉันต้องไปจัดการแล้ว
เขาอุ้มมา เขาอุ้มมานะมีคนอุ้มมาเพียบเลย
ฮะ
โอ้ มีคนที่นี่จะสองคนด้วยไม่จริง
โหหลับใหญ่เลยหูดิ นี่เดี๋ยวเตะให้เลย
มันนี่มันในห้องนี้มีคนขี้ด้วยกันสองคน ตีมันมันดิ มันอยู่นี่
แน่ใครล่ะ ฉันตีมันหมดละฉันตีมันหมดละ
มันนี่ มันนี่มันมีคนขี้ด้วยกันสองคน มันนี่เมื่อกี้มันมีคนขี้ด้วยกันสองคน
เอว
โอเคจะกลับไปได้เลย
ฉันกลับไปตั้งนานแล้วล่ะ
ฉันจะดูให้เอง ไม่ดีมีคนเต้นด้วยอ่ะ อุ้ยอุ้ย มันนี่ เขาแอบดูกันกับลูก
เอว อุ้ยทำไมจะอึตอนนี้ทำไมเขาไม่ไปอึที่บ้านนะ
เสียงแปลกๆนะ ฉันจะไปดูแป๊บนะไม่ได้อู้งานด้วย ฉันกลับไปดูแป๊บนะไม่ได้มีคนอู้งานอ่ะมีคนเต้นด้วยอ่ะ
โอ้ย
เขาเต้นเป็นหนอนดึกดืยอ่ะ ฉันกลับไปก่อนนะบาย
แบบว่า มีคนหลับหนึ่งคนด้วย
ฉันพูดเยอะไม่ได้ฉันเจ็บ ฉันพูดเยอะไม่ได้ฉันแบบเวลาพูดเยอะแล้วมันแบบสะทกสะท้านกับ
อืม อ๋อ
เฮ้ยพวกคนหลับเหรอ ว่าของขวัญ
อืม
อ้อของขวัญนี่ โอ้เต็มแล้วเฮ้ยมินนี่
มีคนหลับสองคนเลยโอ๊ย
ฉันเปลี่ยนมันได้แล้วล่ะ
เทพเจ้าแห่ง Skibidi Toilet ได้มาถึงแล้ว คนที่มีชักโครกที่สะอาดที่สุด จะได้รางวัลใหญ่
อะไรเนี่ย ได้
เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าข้านั้นชอบชักโครกดี
อ๋อเออ
ว้าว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  โอ้มากมากโอ้เฮ้ยมีคนใส่ชุด
เกลียดมากเลยเนี่ย
เฮ้ย นี่ชีวาใช่ไหม เฮ้ยฉันจำเพื่อนฉันชีวา
อืม
ต้องใส่ชุดต้องใส่เออของอันนั้น
Skibidi Toilet Skibidi Toilet
กินได้ต่อยเลด
ต้องใส่ชุดพิงมาสูด้วย ฉันสร้างห้องน้ำก่อน มันดี้
อ่ะ
ฉันไม่รู้ โอเคมีคนหลับ มาด้วยเดี๋ยวฉันต้องจัดการมัน ก่อนอื่นต้องวางมันก่อน ต้องวางก่อน
โหมีหลายคนมาเลยอ่ะ
มีคน อู้งานใครอ่ะ ไอ้บอยตื่นบอยบอย
ต้นฉันเพิ่งทำงานไง
ตื่นเลย
ถ้าเจ้าจะให้ฉันตื่นฉันก็จะละฉันนั้นก็จะนอนต่อ
โหบ่อยนิสัยไม่ดีเลย
ไอ้บอย เอาจริงๆนะบอยมันหลับต่อจริงๆเพิ่งต่อยเอง
ฉันไม่ได้ชื่อว่าบอยฉันชื่อว่าบอยไข่
ไอ้บอย
อะไรบ่อยไข่นะ
ฉันชื่อว่าบอย
เดี๋ยว
ไอ้ชื่อมันชื่อว่าไอ้บอยลักขโมย
<laughs>
โอ้ย
ว่าแต่ทีนี้เราคิดว่าเธอควรไล่ออกบ่อยแล้วก็จ้างคนใหม่เถอะ
ไหนดู
เพราะว่าไม่งั้นพวกตำรวจจะมาตาม
เราจ้างคนใหม่แล้วหัวร้อน
เฮ้ย
เราไม่ชอบบอกเราไม่ชอบคนนี้เลย
มันนั่นมัน ขอบคุณจ้าพิมมาสู พิมมาสูมาช่วยตรงนี้หน่อยดิ
ว่าแต่ทุกคนได้ทำการเคารพให้เทพเจ้าแห่ง Skibidi Toilet ยัง
ฮะ
ว้า
ไม่รู้
ว้า
ตามการ อย่าลืมนะเทพเจ้า Skibidi Toilet มีความสุข
เอ๊ะใครหลับ ไอ้บอยมันหลับอีกแล้วเหรอ
บ่อยบ่อย
ตรงนี้หนึ่งกล็อกแล้วกัน
อืม รู้เปล่าชื่อจริงของบ่อยชื่อว่าบ่อยนักขโมยรู้เปล่า
ใช่
แล้วก็รู้เปล่าว่าแต่ก่อนบ่อยเคยทำงานเป็นชักโครก
แต่ก่อนบ่อยอะมันทำงานเป็นตู้ซักผ้า
<laughs> แล้วทีนี้รู้เปล่าบ่อยก็เคยเป็นนักเต้นรำ
ไม่บ่อยเคยเป็นบันเด้
เดี๋ยวนะบ่อยเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
ไหน มีคนอู้งานนะมินดี้เขาไม่ยอมทำ
บ่อยน่าจะมี passion
ตอนนี้ทาเวลเขาได้ทำงานหรือเปล่า เฮ้ยมันหนักแน่เลยอ่ะ
เสียงอะไร
มินดี้เวลาใครหลับเธอบอกนะเธออย่าเพิ่งเตะโอเคไหมฉันจะอยู่ตรงนั้นแล้วเธอต้องเตะ
ชักโครกมันดี้โคตรพัง
โอ้โหห้องน้ำพังแบบนี้เลยเหรอ
เออ
มินดี้ ห้องน้ำมันพังอย่างนี้เลยเหรอฉันเพิ่งเห็น
อย่าอยู่
ฉันจะเข้าไปสวีทวินดี้ของเขา อุ้ย
เกลียดมากเลยอ่ะ
เขาบอกว่าเขาชี้ไปจรวดตูด เขาบอกว่าเขาชี้ไป 360
บอย รู้เปล่าคินนี่รู้เปล่าบอยนั้นเคย บอยนั้นเคยเป็นไข่มาก่อนรู้เปล่า
ใครแหละ
ไม่ใช่ บ่อยเคยเป็นควายมาก่อน
<laughs> แล้วคินนี่รู้เปล่าบอยเคย แข็งแรงนะรู้เปล่า
อ๋อเหรอ
บอยเคยเป็นกิกาแชท
เฮ้ยไอ้บ่อยตื่นดิ ไม่บ่อยไม่เคยเป็นแมลงสาบมาก่อน
อะไร
แล้วมินดี้อยู่ใกล้บ่อยไหมอะงั้นบ่อย
แมลงสาบมาแมลงสาบแมลงสาบจะต้องฆ่าแมลงสาบ
พลังแมลงสาบ
ไม่นะไม่นะที่นี่
มาสุตื่นขา
ที่ร้านเราก็ไม่อันนี้ไม่
ปิดประตู ไอ้ ใครก็ได้ช่วยจัดการแมลงสาบหน่อย โอเคตายแล้ว
อุ้ย รู้เปล่าบ่อยเคยเป็น ไข่มาก่อนที่ชอบกินไข่
ไม่บ่อยไม่เคยเป็น ใครอะมาก่อน
อ๋อ บ่อยรู้เปล่าบ่อยเคยเป็นเครื่องอุ่นไข่มารู้เปล่า
ไม่ บ่อยเคยเป็นบ่อยอะเคยเป็นย่ามาก่อนแล้วก็โดนคนเหยียบจนหน้าแบน
แหละ
รู้เปล่าบ่อยเคยเป็นคนเต้นบัลเล่ต์บนเวที
ไม่จริงแล้วอ่ะบ่อยเคยเป็นเกย์มาก่อน
อ้าว
ทีนี้รู้เรื่องไงอ่ะ
ที่นี่รู้ได้ไง
บ่อยมันบอกทุกอย่างทำงานที่นี่ต้องมีคนบอกทุกอย่าง เนี่ยบ่อยมันเดินท่าแอคจากความเป็นจริงอะ
แล้วรู้ป่ะ
ความเป็นจริงอะ
รู้เปล่า รู้เปล่า
มันมีแฟนเป็นผู้ชาย
บ่อยนั้น บ่อยนั้นมีหัวเป็นไข่รู้เปล่า
ไม่ใช่ บ่อยอะมีหัว สาว
เฮ้อ
คืออะไรอ่ะ
เราไปเข้าห้องน้ำก่อน
ว้าย
อุ้ยเราไปเข้าห้องน้ำในโถส้วมเราดีกว่า เราจะเอาโถส้วมที่สวยที่สุด
หรือเปล่าบ่อยนั้น
ใครพูดอือ
ว้าย
เคยเป็น
วะ
ซานต้าซานต้ามา
หรือเปล่าบ่อยเคยเป็นแมลงสาบทองหรือเปล่า
ซานต้าขอที่ทำมี
อ๋อแค่นี้หรือเปล่าบ่อยเคยเป็นราชินีแมลงสาบ
เฮ้ยฉันจะตามซานต้าโค้ด สวัสดีค่ะคุณซานต้าโค้ด อุ้ยซานต้าขอเราด้วย ซานต้าขอที่ coming to Thai ว้ายซานต้าด้วยซานต้า จะตามซานต้าไปนะ
Skibidi Toilet Skibidi Toilet
อ้าวซานต้า นี่มันนี่ฉันจะไปดูที่เธอส่วนเธอไปดูที่ฉันโอเคไหม
ทีนี้ช่วยเล่าเรื่องของบ่อยหน่อย
โอเคไหมมินดี้ อะไรนะ
ทีนี้ช่วยเล่าเรื่องของบ่อยหน่อย
บ่อยอะตอนเด็กอะ มัน
เคยอยากเป็นเกย์
เคยฝันว่ามัน บ่อยชอบที่แล้วอะ มันอะชอบกินอึเป็นอาหาร
แล้วต่อแล้วต่อ
ชอบกินแมลงวันเป็นอาหารมาก
ทีนี้รู้เปล่า เพื่อนเพื่อนฟังอยู่นะ
รู้ เลยแล้ว บ่อยอะ ตอนเด็กอะชอบเล่นดอกไม้กับผีเสื้อแล้วเขาก็คุยคนเดียวกับผีเสื้อแล้วเขาก็จับผีเสื้อจับผีเสื้อตายแล้วบอกว่า แล้วสุดท้ายอะเขาพูดอย่างนี้แต่เขา ปาอะไรก็เหยียบมันซ้ำ ยังไม่พอแล้วมันอะชอบบอกกับเทวดาว่า ชาตินี้ชาติที่แล้ว ผมชอบกินอึฮะ แล้วปล่อยบอกว่า ตอนเด็กปล่อยบอกว่า
ว่าแต่ทีนี้ ทำไมคินี่ไม่ไล่บ่อยออกอ่ะในเมื่อบ่อยเขาขี้เกียจทุกอย่าง
แมลงสาบไม่ได้แมลงสาบแมลงสาบ มันดี้แมลงสาบแมลงสาบ แมลงสาบนี่
ทีนี้ ทำไมคินี่ไม่ไล่บ่อยออกอ่ะในเมื่อบ่อยเป็นคนที่ขี้เกียจอ่ะ
ไม่เพราะว่าบ่อยมันตลกมากมันดี้เป็นคนหลับอ่ะสองคน
ทีนี้อยากมีตัวตลกอยู่ในห้องน้ำเหรอ
ตอนนั้นอ่ะบ่อยเป็นคนตลกใช่ไหมบ่อยก็เลยบอกว่า ตอนที่เข้ามาทำงานครั้งแรกก็เลยบอกว่า ผมตอนเด็ก ผม พ่อใช่ไหมแต่งงานกับพ่ออยู่ฮะ บ่อยพูดแบบนั้นบ่อยมากตอนเขามาทำงานครั้งแรก เออ นี่คือความรู้จัก แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแล้วก็คือแบบ เขาเรียกยังไงคะคือแบบคือบ่อยเนี่ยตอนเด็กอะชอบเล่นอันนี้มากเลยอะ
เดี๋ยวนะคินี้บอกก่อนว่าบ่อยชอบเล่นบัลเล่ต์ตอนเด็กอะ
ไม่ตอนเด็กบ่อยชอบไปเรียนบัลเล่ต์
<laughs> เดี๋ยวนะคินี้ถ้าเกิดบ่อยจะขี้เกียจขนาดนี้ไล่เขาออกไปเถอะ
ใช่ไหม เมนดี้มันมีคนหลับอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยมีคนหลับเยอะมากเลยอะแย่มากเลย
แต่ว่าบ่อยอ่ะก็ยังมีความที่น่ากลัว บ่อยบอกว่าตอนเด็กอ่ะผมเคยเห็นระเบิด เคยหยิบระเบิดมา แล้วก็ปาทิ้งแต่ความเป็นจริงเขาหยิบระเบิดมาแล้วมันกระจายใส่เขา
เออป่
ชาตินี้เขาก็เลย
านี้ให้บ่อยขาด้วนไปเถอะถ้าเกิดโดนระเบิดขนาดเนี้ย
ชาตินี้เขาก็เลยชอบกิน ชาตินี้อ่ะ ชาติก่อนชาตินี้อ่ะบ่อยอ่ะก็เลย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบ่อยก็เลย บ่อยอ่ะก็เลยแบบ สมัยนะคือตอนเนี้ยบ่อยชอบกินทรายเป็นอาหารมากเหมือนแมลงเลยนะ
เย้
มินดี้มันเป็นคนหลับนะ
เอว
มินดี้มันเป็นคนหลับ
โอเคฉันปลุกมัน แย่มากเลยอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะห้องน้ำฉันเหมือนขี้เลย
แล้วบ่อยอ่ะ ฟังก่อนแล้วบ่อยเนี่ยตอนเด็กอ่ะ
พี่นกเหรอ อิว
ชอบกินขนมเป็นอาหารคืออะไรรู้ไหม
แรงสาบแน่นอน
คือยาสีฟัน
เย
บ่อยชอ้บกินขนมตอนเด็กอ่ะคือยาสีฟันบ่อยบอกว่ามันเย็นๆดี
อิว
นี่มันดี้ฉันอยู่บนหลังคาเลยนะ พออยู่บนหลังคานะมันดี้
อ่ะ
แมลงสาบอยู่บนหลังคา
จากนั้นน่ะ ฟังก่อนบ่อยอ่ะตอนเนี้ยทำหน้าที่คือคุณครูคือ
อิว
เอ๊
ที่
ทีนี้รู้เป
ะ
แล้วทำห้องกันน่ะ
ล่าทีนี้รู้เปล่าเด็กๆดูอยู่นะเด็กๆน่าจะคิดว่าบ่อยควรถูกไล่ออกทีนี้เชื่อเราแล้วก็ไล่ออกบ่อยไปเถอะขอร้อง
ไม่เอา บ่อยมันมีหลายอย่าง
ไม่แต่ว่า
ไม่ออกไม่เป็น
บ่อยเขาเป็นครีปนะ เด็กๆเขากลัวบ่อยไล่บ่อยออกไปเถอะขอร้องบ่อยนั้นทั้งขี้เกียจบ่อยนั้นทั้งเป็นบ้า
นะ เด็กๆช่วยเอาบ่อยออกเลย
เป็นแมลงสาบกินอึนี่มันตัวอะไรกันเนี่ย
เอาบ่อยออก เอาบ่อยออกไม่เป็นอ่ะ
ไล่บ่อยออกเถอะขอร้อง
นี่คงไม่ช่วยเอาบ่อยออกเลยเดี๋ยวเอาบ่อยออกไม่เป็นไม่อยากได้คนอื่น
เออ ทีนี้ก็ไปที่พนักงานใส่หมวกอะเห็นปะข้างๆรูปตะกร้า พี่ก็ไปที่รูปพนักงานดิ
พนักงานคนไหน
อ่อมกดไป
เรียบร้อย
เออดีแล้วว่าบ่อยอะเขาเป็นครีป
แล้วไงต่อ
เอาหน้าที่เอา ไปซื้อไปจ้างคนใหม่มา
ลบเหรอ เอาสีแดงเหรอ
ลบออกไปลบออกไปเลยไอ้บ่อยไม่ควรอยู่ บ่อยจะนั่งกินขี้เป็นตัวอะไรนะกินยาสีฟันบ้าละ
บ่อยไปไม่ควร เอาคนนี้ดีกว่า โอเค ไหนกลับไปดูซิ บ่อยมันหายไปจากโลกหรือยัง
บ่อยหายไป
เด็กๆพี่ลบบ่อยออกแล้วนะ
บ่อยหายไปยังอะเดี๋ยวนะบ่อยบอกว่าเจ๊ขโมยร่างพี่ พี่จะมาเอาร่างเจ๊
บ่อยออกไปแล้วบ่อยออกไปแล้ว เอาร่างเจ เอาร่างเจมาให้เลย ใช่ไหม
เออ
ร่าง